เด็กดื้อของนายมาเฟียตอนที่หนึ่ง น้ำเหนือหนุ่มน้อยน่ารัก หน้าหวานยิ่งกว่าผู้หญิงซะอีก กลับมาจากส่งขนมให้กับแม่ แม่ชบา นินจาไปไหนเนี่ย คนที่น้ำเหนือพูดถึงก็คือนินจา ผู้เป็นพี่ชายของเขา ก็เห็นว่าไปธุระนะลูก อืม แต่ก็บ่ายแก่ๆ อ้าวอ้าวแล้วนั่นเราจะไปไหนอีกล่ะ เพิ่งจะกลับมาเอง เออ คือผม ก็จะไปธุระเหมือนกันนะแม่ ไปที่เดียวกับนินจานั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป แล้วนี่จะกลับมากินข้าวเย็นกันไหมเนี่ยฮะ กินไปก่อนเลยแม่ ไม่ต้องรอหรอก ผมอาจจะกลับมืดนิดนึง น้ำเหนือบอกกับผู้เป็นแม่ ซึ่งไม่ใช่มีคนเดียวเท่านั้น ยังมีแม่อีกคนหนึ่ง แม่จริงๆของเขา ก็คือยุพา เธอมองเมียอีกคนหนึ่งของสามี ที่ตอนนี้รักกันมากเหมือนพี่น้องจริงๆเลยด้วยซ้ำไป จะถามว่าทำไมผู้หญิงสองคนที่มีสามีคนเดียวกัน ถึงได้อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกันได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ยุพาแค่เสียท่า เมาหนักและสามีเธอก็ไม่ได้นอกใจ เพียงแต่ว่าเมาเหมือนกัน จนเกิดเกินเลย และเกิดตั้งท้อง และในตอนนั้นช่อชบาก็ท้องเหมือนกัน และสิ่งที่ทำให้ช่อชบาเสียใจถึงถึงตอนนี้ ก็คือการจากไปของนุวัฒน์ผู้เป็นสามี ตอนนั้นเธอใกล้คลอดนินจาแล้ว และในวันที่เธอคลอดนินจา เธอเพิ่งรู้ว่าสามีก็ตายในวันนั้นเช่นกัน ซึ่งเธอกับยุพามารู้ภายหลังว่า สามีตายวันเดียวกับที่นินจาเกิด เธอรู้สึกเสียใจได้แต่มาส่งเขาจนวินาทีสุดท้ายด้วยการลอยอังคารนั่นเอง นั่นแหละมันเป็นเวลาที่ยุพาคลอดลูก หลังเธอได้เพียงหนึ่งวันเท่านั้น ทำให้เธอต้องเลี้ยงลูก ยุพาก็เช่นกัน การที่สูญเสียสามีไปทำให้เธอรักกันมากขึ้น จริงๆแล้วมันควรจะลำบากมากกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่นุวัฒน์ได้ทำประกันชีวิตไว้ จึงทำให้เธอกับยุพานั้นไม่ได้ลำบากอะไรมากนัก ยุพาเป็นลูกคุณหนู จริงๆแล้วเธอควรกลับไปที่บ้าน หรือไม่ก็เลี้ยงลูกเองก็ได้ แต่ว่าทางบ้านของเธอไม่ต้องการเก็บเด็กในท้องของยุพาไว้ ต้องการให้เธอเอาเด็กออก เด็กในนั้นก็คือน้ำเหนือ ซึ่งเธอไม่ต้องการทำแบบนั้น ถึงแม้การท้องของเธอจะเป็นการพลาดพลั้งและเสียท่าให้กับนวัด ถึงในตอนนี้เธอก็ไม่ได้คิดว่านวัดเป็นสามีของเธอ เพียงแต่ว่าเธอเองก็ไม่รู้จะทำยังไง ในเมื่อเขาเกิดมาแล้ว เธอก็รักลูกของเธอมาก และอยากให้ลูกอยู่กับพ่อ และรู้ว่าพ่อเป็นใคร แต่แล้วสิ่งที่เธอคิดมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด นุวัฒน์ก็ดันมาตายซะก่อนก่อนที่จะเห็นหน้าลูกด้วยซ้ำ เธอสามารถที่จะกลับไปอยู่ เป็นลูกคุณหนูเหมือนเดิมได้ แต่จะทำยังไงได้ล่ะเมื่อเธอสงสารช่อชบา ตอนนี้เธอรักกัน ช่อชบารู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะมีอะไรกับสามี และยิ่งอยู่ด้วยกันเธอก็ยิ่งเข้าใจ คนที่ทนทุกข์ทรมานก็คือยุพานั่นเอง ยุพาเสียสละเพื่อลูกในท้องของเธอในช่วงวัยสาวจนกระทั่งตอนนี้ น้ำเหนือไปไหนละพี่ อ๋อ ตามนินจาไปน่ะ คงจะกลับมืดอีกตามเคย ก็คงเป็นอย่างนั้นละพี่ ถ้าอย่างนั้นเราก็กินข้าวกันเถอะ นี่เธอยังไม่หายเวียนหัวอีกหรือยุพา อ๋อไม่เป็นอะไรหรอกพี่ชบาอย่ากังวลไปเลยนะ เออถ้าอย่างนั้นพี่จะเอาแกงไปให้พี่สกลกับพี่น้อยซะหน่อย สกลกับน้อย คือพี่ชายของชบา ซึ่งน้อยนั้นเป็นพี่สะใภ้มีหลานเล็กๆคนหนึ่งที่ชื่อมาม่า บ้านอยู่ใกล้ๆกันอายุประมาณสองขวบ บอกเลยว่าวัยกำลังน่ารัก ทางด้านนินจาต้องการหาเงินในจำนวนมากๆก็เห็นว่ายุพาไอบ่อยๆอาจจะไม่สบายเห็นหน้าซีดๆถึงแม้ยุพาจะไม่ใช่แม่แค่เป็นเมียอีกคนหนึ่งของพ่อ แต่ว่าเขาก็รู้ทุกอย่างเพราะชบากับยุพาไม่คิดจะปิดบังนินจาและน้ำเหนือ แต่ในตอนนี้นะสิ เขาถูกเฮ้ย ไม่อยากจะพูดเลยว่ามันจ้องจะหาเรื่องเขา ไอ้โซนเจ้าของบ่อนนั่นเอง อะไรกันเนี่ย ฉันเป็นลูกค้าของแก แกทำไมต้องมาหาเรื่อง ก็ฉันพอใจมีอะไรไหม นอกจากโซนที่มีลูกน้องที่ชื่อแจ็คท่าทางกวนๆก็ยังมีลูกสมุนกระจอกอีกตั้งหลายคน ทำให้นินจารู้สึกขัดใจ และแจ็คก็พุ่งเข้าหานินจา นินจาใช้ลูกถีบจึงหงายท้องไป ทำให้โซนถึงกับตาค้าง โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย นี่แกเก๋านักเหรอ อย่างนี้แกต้องเจอกับฉัน หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ น้ำเหนือมาพอดี เมื่อโซนเห็นน้ำเหนือเข้าก็ถึงกระตาค้าง หนุ่มหน้าหวานหน้าตาน่ารัก มองดูก็รู้เลยว่าเขาตกหลุมรักตั้งแต่แรก ใครกันเนี่ย น่ารักชิบ เป็นอะไรไหมนินจา ตอนนี้ยังไม่เป็น ไอ้นั่นเป็น นี่มันเรื่องอะไรกัน โซนรู้จักกับนินจามานานแล้ว เด็กนี่ชอบมาเล่นที่บ่อนนี้บ่อยๆ แต่กับน้ำเหนือเขากลับไม่เคยเห็นและไม่รู้จักมาก่อน น้ำเหนือไม่ชอบอะไรแบบนี้ ไม่ชอบที่นี่เลยไม่เคยมา แต่รู้ว่าพี่ชายมักจะมาที่นี่บ่อยๆ ก็กลัวว่าจะเกิดเรื่อง จึงตามมา แล้วก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆ แล้วเนี่ยมันเรื่องอะไรกันนี่นิน นี่แก ไม่มีอะไร ก็แค่ถูกหาเรื่อง โดยเจ้าของบ่อน เนื้อถึงกับหันหน้ามามองโซน นี่ นี่นายเป็นเจ้าของบ่อนเหรอ เออ ก็ใช่ แล้วไอ้นินมันทำอะไรผิด ทำไมต้องให้คนมาลุมมัน ลุมที่ไหนกัน ตัวต่อตัวชัดๆ ไม่เห็นเหรอ ว่าคนของฉัน ถูกทำร้ายนอนกองอยู่ตรงนั้น อืม ก็เห็น แล้วนายจะเอายังไง คิดจะหาเรื่องไอ้นินเหรอ เปล่า เปล่าซะหน่อย ก็เห็นว่าไอ้นินมันฝีมือดี ก็อยากจะทดสอบซะหน่อย แต่แจ็คนั่นมันอ่อน แล้วน้องล่ะจ๊ะ ชื่ออะไร พี่ไม่เคยเห็นมาก่อน จะชื่ออะไรก็ช่าง แต่ถ้านายอยากประลองฝีมือกับไอ้นินแล้วก็ ได้ ฉันให้นายสองต่อหนึ่ง แต่ฉันต้องเป็นคนเลือกคน ว่าฉันจะเลือกใคร มาสู้กับนิน รับคำท้าไหมล่ะ ก็ได้อยู่แล้ว ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ สองต่อหนึ่ง ก็มันดูเสียเปรียบไปหน่อยไหม เกิดชี้ไปที่แม่บ้าน หรือว่ายามแก่ๆจะทำยังไง คนที่มาพูดก็คือคนที่มาใหม่ น่าจะเป็นลูกครึ่ง อืม แต่ก็หล่อมาก เออ คุณโจแดน จอแดนคือลูกค้าคนหนึ่งของที่นี่ รู้จักกับโซนเป็นอย่างดี เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ ก็ได้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันให้นายเลือกคนเองก็แล้วกัน ว่าสองคนนายเนี่ยจะเลือกใคร ลงมาสู้กับนิน แต่ว่าฉันก็เสียเปรียบนะสิ เอาเป็นว่าระหว่างฉันกับไอ้นินเนี่ย สามารถเปลี่ยนตัวกันทุกเมื่อ ในระยะการต่อสู้ตราบใดที่ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะ แล้วไอ้ที่ว่าแพ้ต้องแพ้ยังไง ก็หมายถึงว่าคนที่ล้มไง คนที่ล้ม ใช่ ใครล้มลงไปก็แปลว่าแพ้ เออ แต่ฉันมีสองคน ก็นายคนใดคนหนึ่งล้มก็ออกไป ส่วนฉันคนใดคนหนึ่งล้มก็ออกไปเหมือนกัน แต่ก็จะเปลี่ยนคนใหม่เข้ามา อย่างนี้ยุติธรรมไหม แต่ว่าในการสู้แต่ละครั้ง ฉันกับไอ้นินจะเปลี่ยนกันสู้กับนายแค่คนเดียวเท่านั้น ตกลงตามนี้ น้ำเหนือหันมามองพี่ชาย เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ปรึกษากันบ้างดิ ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันต้องสู้กับใคร แล้วยังไงล่ะ สองต่อหนึ่ง สู้ไม่ได้เหรอเนี่ย จิ๊บจิ๊บน่า เออ ทางที่ดีก็ควรจะปรึกษากันก่อนไหม น้องน้ำเหนือที่รัก โถคุณพี่ชาย เหนือรู้นะว่าพี่นินทำได้อยู่แล้ว สู้สู้หา ไอเหนือ อีน้องบ้า หัดถามกันบ้างสิโว้ย ถอดเสื้อออกเฮ้ถอดเสื้อทำไม ก็ใส่เสื้อของฉันนี่ไง น้ำเหนือมีเสื้อที่ค่อนข้างหนา บอกเลยว่าสั่งทำพิเศษ ให้แม่เป็นคนเย็บให้ ก็ในอย่างที่ว่านั่นแหละ รู้ว่าจะมาที่บ่อนนี้ กลัวจะเกิดเรื่อง ซึ่งตัวเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัวเจ็บ แต่ก็ยอมเสียสละให้นินจาเป็นคนใส่เสื้อของเขา ทั้งสองกำลังสอดเสื้อท่ามกลางทุกคนในบ่อน ทำให้นินจา ถึงกับมองน้องชาย อืมมันขาวจั๊วอย่าบอกใครเชียว เขาถอดเสื้อออกเหมือนกัน แต่ก็ใช้ร่างของตัวเองบังน้อง โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองก็ถูกมองไม่ต่างจากน้องชายเหมือนกัน ใช่ว่าจะไม่น่ารัก น่ารัก ดูทะมัดทะแมง แต่มันคนละแบบกันเท่านั้น ใส่เสื้อเร็วๆสิ ไอ้เหนือ เออ ก็รีบใส่อยู่เนี่ย เอาไป น้ำเหนือส่งเสื้อให้พี่ชาย แล้วแกให้ฉันใส่ แล้วถ้าแกออกไปสู้ไม่เจ็บหรอ เออ ไม่เจ็บหรอก ทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวก็รู้นะ นินเริ่มใจไม่ดี มองหน้าของน้องชาย เจ้าเล่ห์ชะมัด เอ๊ะ มันไม่ใส่เสื้อแบบนี้แทน แต่มาให้เนี่ย มันต้องมีแผนอะไรแน่ๆ ท่ามกลางวงล้อมที่ตีแผ่เป็นวงกลม ของบ่อน ซึ่งคนที่จะมาสู้กับนินจา นั้นเป็นโซนกับจอแดน โอ้โห นินจาถึงกับ หันมองน้องชาย แต่น้ำเหนือกับยกนิ้วให้ ซึ่งคิดว่าพี่ชายคงสู้ได้สบายๆ น้ำเหนือเริ่มวางเดิมพันทันที และแน่นอนว่าต้องเดิมพันข้างพี่ชาย แต่ทุกคนต่างเท และวางข้างโซนและจอแดน เพราะยังไงสองต่อหนึ่งก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว นินจาถึงกับส่ายหน้า เฮ้ย ที่แท้แผนของไอ้เหนือเป็นอย่างนี้นี่เอง เขาต้องชนะสินะ การต่อสู้ยกที่หนึ่งโดยมีทุกคนเป็นกรรมการ แต่กรรมการในการห้าม หรือว่าการหยุดพักก็คือแจ็ค นินจาโดนหมัดแรกเฉียดๆซึ่งเขาก็หลบค่อนข้างไว ทั้งสองคน ค่อนข้างตัวใหญ่ ซึ่งเท่ากับนินจานั้นสูงแค่หัวไหล่ของเขานั่นเองทำให้ความไวไวกว่า ยกแรกผ่านไป นินจายังรอด โดยมีน้ำเหนือ เข้ามากระซิบ เป็นยังไงบ้าง ไหวไหม แค่ยกแรกแกก็ไม่เปลี่ยนใช่เลยนะ รู้ปะพี่ชาย ไหวอยู่แล้ว ไอ้พวกนั้นน่ะ มันออมมือให้พี่นะ แต่ดูท่าทางแล้วอ่ะ ต่อไม่ให้ออมมือ ก็ไหวอยู่แล้ว นิน เชื่อฉันสิ ไอ้เหนือ แกนี่อย่ามั่นให้มาก แล้วนี่ ได้เยอะแล้วเหรอ <laughs> ได้เยอะแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงอ่ะ แกก็ต้องชนะแน่ ยกสองเริ่มขึ้น ซึ่งนินจาก็ต่อยทั้งเตะทั้งถีบ บอกเลยว่ามีเท่าไหร่ก็งัดออกมาหมด ซึ่งพวกนี้ตอนนี้มันเริ่มเอาจริงแล้ว ฝีมือดี ซึ่งนินจาก็โดนไปหลายตุบ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเซ ซึ่งน้ำเหนือเห็นท่าไม่ดี เข้าห้ามแทนกรรมการว่าหมดยกสอง ทำให้โซนและจอแดนถึงกับค้าง ถ้าเขาไม่ค้างหมัดของเขาต้องโดนน้ำเหนือแน่ๆ มันกำลังจะแพ้อยู่แล้วเชียว โซนรู้สึกเสียดาย แต่อดไม่ได้ที่จะมองน้ำเหนือ หน้าตาแดงๆ แก้มก็แดง ปากก็แดง น่ารักชะมัด เช่นเดียวกับจอแดนที่มองเหมือนกัน เขาก็อยากจะรู้ว่าฝีมือของน้ำเหนือเก่งเพียงใด ที่เขาลงมาประลองฝีมือนี้ ก็เพราะอยากสู้กับน้ำเหนือ แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนตัวกับนินสักที เป็นยังไงบ้างไอ้นินเกือบไม่รอดแล้วเนี่ย โอ้ย ก็ไม่รอดนะสิ สู้ๆสิ ฮะ นี่แกทำอะไรเนี่ย น้ำเหนือยิบตา แล้วบอกพี่ชายว่าอย่างงู นินจารู้สึกหงุดหงิด ก่อนที่จะพยักหน้า คราวนี้เขาออกไปอย่างมั่นใจว่าต้องชนะแน่ จากนั้นไม่นาน นินจาก็ต่อยแบบรัวๆลูกมั่ว ถึงแม้เขาจะถูกต่อยกลับ และเจ็บตัวบ้าง แต่เขาก็ยอมทุ่มทุนสร้าง ซึ่งในตอนนี้โซโลจอแดนรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาเริ่มปวดแสบปวดร้อนตามใบหน้า โอ๊ย มันอะไรกันเนี่ย จากนั้นนินจาไม่รอช้า ถีบทั้งสองคนจนล้มลงไป และหมายจะซ้ำ แต่น้ำเหนือกลับพุ่งเข้าหาคนเป็นพี่ พร้อมกับยกมือเป็นผู้ชนะ ซึ่งทำให้นินจารู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่น้ำเหนือดันตัวพี่ชาย อะไรกันเนี่ย ฉันชนะแล้วกะว่าจะเอาคืนมันซะหน่อย เจ็บจะแย่ พอแล้ว นู่นไปเก็บเดิมพันของเรา ทางนี้ฉันจัดการเอง เหนือบอกกับนิน นินเองได้แต่พยักหน้า ก็รู้ว่าเขามาที่นี่เพื่อเงิน เขาจึงทำตามที่น้องชายบอกทันที อะไรกันเนี่ย แกขี้โกงนี่หว่า ขี้โกงอะไร ก็เห็นเห็นอยู่ว่าล้มลงไป ใช่ไหมทุกคน น้ำเหนือเอ่ยกับทุกคนที่อยู่รอบๆ เพราะเขาก็เห็นว่าสองคนนั้นล้มไปจริงๆ ซึ่งสร้างเสียงเฮให้กับฝ่ายที่เล่นข้างนินจาอยู่พอสมควร ถึงแม้ว่ามันจะมีน้อยนิด นินจากำลังรวบรวมเงินที่ได้มา เหลือบมองเหนือที่กำลังเคลียร์ปัญหา ถ้าเกิดมันฉุกเฉินจริงๆ เขาต้องรีบพาน้องออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็ว จะโวยวายหาอะไรฮะ ฉันโกงตรงไหน ไม่เอาน่าแจ็ค ไม่ได้โกงหรอก ยินดีด้วยผู้ชนะ โซนพูดพร้อมกับยื่นมือมา ซึ่งน้ำเหนือยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะขอจับมือ น้ำเหนือก็ยักไหล่ยื่นมือไปเพื่อจะจับ แต่จอแดนกลับปัดมือของโซนออกและเป็นฝ่ายจับแทน ยินดีด้วย เก่งมากเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงมาสู้เลยสักครั้ง เออ ก็พอดีนินจาเก่ง ขอบใจนะแล้ววันหลังจะมาสนุกใหม่ ไปละบาย เมื่อปัญหาจบลงนินจาก็โล่งใจไม่เกิดเรื่องซ้ำแต่ทำไมไอ้โซนมันถึงยอมง่ายจัง ปกติมันไม่ยอมง่ายขนาดนี้ แล้วมันก็เสียหน้ามากด้วย โซนมองจอแดนที่ตอนนี้อมยิ้มมองมือของเขาที่จับ น้ำเหนือเมื่อกี้ เขารู้แหละว่าน้ำเหนือโกงเขา ใบหน้าของเขายังปวดแสบปวดร้อนจอแดนก็เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะยาหมอง เด็กนี่ใช้ยาหมองทาที่หมัดและเวลาต่อย มันก็ไปตามหน้าตามตาซึ่งมันแสบมากถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่ปล่อยไป น้ำเหนือ อะไร ขับตามฉันมาแล้วก็ให้เร็วๆด้วย รู้แล้ว มีอะไรหรือเปล่า พ่อขับตามมาเรื่อยๆ นินก็จอดรถ น้ำเหนือที่ขับมอเตอร์ไซค์ตามมาก็จอดเช่นกันสองคนมีมอเตอร์ไซค์คนละคัน ต้องคุยกันก่อนก่อนถึงบ้าน ไม่รู้ว่านินจาสงสัยเรื่องอะไร เราต้องเคลียร์กันก่อน ไอ้เหนือแกรู้จักไอ้โซนมาก่อนใช่ไหม เปล่า ก็ไอ้โซนมันมองแกถ้าขนาดนั้นแทบจะกินแกอยู่แล้วเนี่ย มันต้องชอบแกแน่ๆไม่งั้นมันคงไม่ปล่อยให้เรารอดมาง่ายๆขนาดนี้หรอก ฉันจะไปรู้จักได้ไงฉันไม่เคยมาที่นี่ กับนายซะหน่อย อย่ามาโกหกนะ ก็ไม่เคย แค่รู้ว่าที่นี่อยู่ที่ไหนรู้ว่า นายชอบมาบ่อยๆกลัวจะมีเรื่องเจ็บตัวไปแบบทุกครั้งก็เลยตามมา ไม่อยากให้แม่เป็นห่วง เฮ้ยแล้วจะทำไงดีเนี่ย ป่านนี้แม่คงนอนหมดแล้วนายก็ขึ้นไปบนห้อง เออ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปก่อนแล้วก็ปิดไฟบางตัวแม่คงไม่ทันสังเกตหรอก เฮ้ย แม่ยุพาไม่เท่าไหร่แต่แม่ชบานี่สิ ถ้ารู้อีกอ่ะฉันคงเจ็บมากกว่านี้แน่ เอาหน้าเอาหน้าป่านนี้คงนอนกันหมดแล้วล่ะ อย่ากลุ้มใจเลยและอีกอย่างฉันไม่รู้จักไอโซนนั่นด้วย แล้วไอ้จอแดนล่ะ ยิ่งไม่เคยเห็นใหญ่เลยใครกันอะแต่มันก็หล่อดีนะ น้อยๆหน่อยไอ้เหนือ อย่าอย่าคิด อืมทำเป็นห่วงไม่ได้ที่ฉันโดนคนอื่นลวนลามแกไม่เห็นจะช่วยเลย เอ้ย แกโดนผู้หญิงลวนลามแกมีแต่ชอบนะสิ แล้วมันดีไหมล่ะ มีแต่แกนั่นแหละ ที่โดนผู้หญิงลวนลาม ฉันน่ะมีแต่ผู้ชายทั้งนั้น เซ็งชิป เอาล่ะกลับบ้านกันเถอะ อืม ทั้งสองคนได้เงินอยู่ไม่น้อยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว พอกลับมาถึงบ้าน น้ำเหนือ ที่เดินนำหน้าพี่ชายเข้ามา ก็พบ ชบาช่อชบาที่รออยู่แล้วและด้วยความที่เหนือฉลาดปิดไฟบางตัวและพี่ชายก็ทำตามอย่างที่บอก นินเข้ามาทางในครัว ทางหลังบ้าน อืมกลับมาแล้วเหรอแล้วไอ้นินล่ะอยู่นี่แม่ เออแล้วแกเข้าไปอยู่ทำไมมืดๆเนี่ย เออแม่นอนเถอะ เดี๋ยวนิน เดี๋ยวนินก็อาบน้ำนอนแล้วแหละ อย่าลืมกินข้าวกันด้วยล่ะ นินเหนือ ครับ ไม่ลืมหรอกครับ แม่รอผมด้วย เหนือเดินตามชบาขึ้นมาบนห้อง มีอะไรหรือเหนือ นี่เงินครับ โอ้โห เงินต้องมากมายขนาดนี้ ไปเอาที่ไหนมาลูก เออ เหนือกับนิน ช่วยป้าขายปลาขายผัก เออ แล้วก็ช่วยเก็บร้าน ตอนเวลาเลิก เก็บสะสมไว้นานแล้วนะแม่ แล้วมันก็เลยมีเยอะขนาดนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ ไม่หรอกแม่ ไม่เหนื่อยหรอก อีกอย่างหนึ่งพวกป้าป้าลุงลุงอาอาเขาก็ไม่ค่อยไหว นิ่งกับเหนือก็เลยช่วยนะแม่ เหนือลูกขอบใจนะ แล้วเงินนี่ แม่เอาไปเถอะครับ ผมรู้ว่าแม่ต้องพาแม่ยุพาไปโรงพยาบาล เอาไว้ค่ายา ซื้ออาหาร ซื้อของมาทำขนมนะครับ เหนือกับนินไม่เหนื่อยหรอก นินไปกินข้าวก่อนนะแม่ อืม ช่อชบามองน้ำเหนือ ไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูก ลูกยุพาก็เหมือนลูกเธอ ไอ้เหนือ เอาเงินให้แม่แล้วใช่ไหม อืม แม่สงสัย เออ ฉันจะบอกแกไว้ก่อนนะเว้ย ถ้าแม่ถามเรื่องเงินกับแก แกก็บอกว่า ช่วยป้าป้านะอา เข็นผักขายปลาอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยให้เงินมา สะสมมาหลายปี เข้าใจไหม จะได้พูดตรงกัน เออเออ แกนี่เข้าใจพูดนะ แล้วแม่ก็เชื่อ เอ้ยเชื่อไปได้ เป็นฉันฉันไม่เชื่อเลยเนี่ย ก็หน้าอย่างฉันน่ะ มีแต่คนเชื่อทั้งนั้นแหละ เออ แล้วเวลาแกไปบ่อนไอ้โซนนั่นน่ะ บ่อนบ้าๆนั่นน่ะ ที่หลังแกต้องพาฉันไปด้วย ฉันไม่อยากให้แกเจ็บตัว ยังไงอ่ะ เจ็บตัวก็ต้องเดือดร้อนฉันอยู่แล้วอ่ะ นี่ไอ้เหนือ แกเป็นน้องฉันเว้ย แหม เกิดก่อนแค่วันเดียวอ่ะ ถือว่าใหญ่จริงๆมันพี่นะ เหนือเองถึงแม้จะชอบทะเลาะเดือเถียงกับนินจาบ่อยๆ แต่ด้วยความที่เป็นพี่ นินจาเองก็ฝึกฝนตัวเองให้แข็งแรง ฝึกศิลปะการต่อสู้เพื่อปกป้องน้ำเหนือ น้ำเหนือมันเป็นคนน่ารัก ซึ่งมันมักจะถูกผู้ชายลวนลามมากกว่าผู้หญิงซะด้วยซ้ำเขารู้มันถูกผู้หญิงลวนลามมันกลับยิ้ม แต่กับผู้ชายนี่ มันก็ร้องเอะอะโวยวาย บางคนยังไม่ทันถึงตัวด้วยซ้ำก็ถูกมันว่าซะเสียเสียหายหาย ซึ่งมันจะโดนเขาอัดก็ตอนนี้แหละ มองทำไมเนี่ย กินข้าวสิ เดี๋ยวเกิดแม่ลงมา มาเห็นหน้าปูดๆตัวช้ำๆของแกเนี่ย มันจะเรื่องใหญ่ คราวนี้ฉันช่วยแกไม่ได้แล้วนะ คุณพี่นิน เออเออ รู้แล้วน่า